มันคู่ควรกับฐานแฟนกับคนที่มาดูไหมนะคะ คุณเลือกได้นะ คุณเลือกที่จะให้ความรู้ คุณเลือกที่จะ รู้จักขอบเขตความรู้ของคุณ รู้จักเนื้อหาที่คุณจะเอาให้ฐานแฟนดู คุณเลือกได้ ไม่ใช่ว่า โค้ชบอกว่าให้เอาแต่หัวข้อแพงๆนะ คีย์เด็ดๆ โอ้โห เอามาให้เต็มแม็กซ์เลย แล้วพอคุณจะสอนกันในคอร์สเนี่ยนะคะ คุณดันเผยไปซะหมดนะ สิ่งนี้สิ่งเป็นอะไรที่พลาดมากนะ เพราะฉะนั้นถึงต้องบอกว่ามีการ train ถึงต้องบอกว่ามีการทำการบ้านมาก่อน ถ้าเมื่อไหร่คุณไม่ได้ train ไม่ได้ทำการบ้านนะ คุณก็จะไปพูดซะหมดเลย มันจะกลายเป็นว่าไม่มีเสน่ห์นะคะ ความรู้นั้นสาระนั้นมันจะกลายเป็นแบบ ไม่มีเสน่ห์เลยนะคะ นี่คือความลับของ สินค้านะ ที่จะเปลี่ยน คนดูกลายเป็นคนโอนได้ง่ายๆ